สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการคนหาเรื่อง ผมก็พยายามหาเรื่องราวดีๆ และก็เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในสังคมขณะนี้ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai นะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ ท่านเป็นนักต่อสู้และเป็นผู้ที่ปกป้องสถาบันอย่างตัวตายไม่คิดในขณะนี้ หลายๆคนก็เห็นบทบาทของท่านได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และปกป้องสถาบันที่ชัดเจน คุณหมอวรงค์ได้ไปเจอกับคุณกนก แล้วก็ได้ให้กำลังใจคุณกนก ในการที่จะออกมาทางสื่อเพื่อพบกับท่านผู้ชมต่อไป รวมถึงคุณหมอก็ได้พูดถึงดราม่ามาตรา 112 ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ วันนี้พวกเราไทยภักดีมาเจอคุณกนกที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ได้บอกกับคุณกนกว่าแฟนๆรออยู่ครับ พร้อมกับร่วมกันถ่ายรูปให้กำลังใจคุณกนกครับ นอกจากนี้แล้วคุณหมอวรงค์ยังโพสต์ใน Facebook ถึงเหตุการณ์ดราม่ามาตรา 112 ซึ่งดำเนินอยู่ในขณะนี้ ติดตามดูพวกที่ทำผิดตามมาตรา 112 กำลังดราม่ากันยกใหญ่ น้ำตาไหลในทำนองว่าถูกรังแก โดยไม่ยอมพูดถึงว่าก่อนหน้านี้พวกเขาทำอะไรที่เลวร้ายไปบ้าง ผมยังมองไม่ออกเลยว่ามาตรา 112 จะเป็นอุปสรรคต่อรัฐบาล หรือนักการเมืองที่จะช่วยสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนอย่างไร พวกที่เดือดร้อนต่อมาตรา 112 นี้ เท่าที่ติดตามดูมีแต่พวกสื่อต่างประเทศ องค์กรสิทธิ์ที่รับเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ และพวกที่คิดไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนประชาชนคนไทย 99.99 ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ